นั่งรถไฟไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย คนเดียวก็ไปได้สัมผัสธรรมชาติและตามล่าตาประทับอุทยาน
แถมไปที่เดียวได้เที่ยวตั้งสองจังหวัด การเดินทางเริ่มต้นที่สถานีรถไฟรังสิตและก็เริ่มสะสมตราประทับสถานีรถไฟด้วย รถไฟขบวนนี้เป็นรถเร็วนะ ต้นทางก็คือกรุงเทพอภิวัตรปลายทางอุบลราชธานี
ตั๋วชั้น สาม ราคา ห้าสิบหก บาท ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง ก็จะมาถึงสถานีมวกเหล็กประมาณ สิบ โมงกว่าๆ รถไฟจะจอดที่สถานีประมาณ สิบห้า นาที ระหว่างนี้ฉันก็เดินไปที่จุดจำหน่ายตั๋วเพื่อประทับตาสถานีมวกเหล็ก แล้วก็เดินไปรอสองแถวไปที่อุทยาน เดินมาฝั่งตรงข้ามสถานีรถไฟรถสองแถวจะมาจอดรอรับตรงนี้เลย เวลาที่สองแถวมาถึงประมาณ สิบเอ็ด โมงได้ ค่ารถ สามสิบ บาท ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็มาถึงหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ค่าเข้าอุทยานสำหรับคนไทยผู้ใหญ่ ยี่สิบ เด็ก สิบ บาท น้ำตกเจ็ดสาวน้อยมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น มีน้ำตลอดทั้งปีนะ แต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝน แต่ละชั้นก็จะมีบอกว่าจุดไหนลงเล่นน้ำได้ลงเล่นไม่ได้นะ ตอนเข้ามาฉันลืมซื้อข้าวก็เลยไปซื้อของกินที่ร้านของอุทยาน ก็จะมีเป็นพวกมาม่าแล้วก็ขนมเค้กอันเนี้ยอร่อย พอกินอิ่มก็จะไปเดินดูน้ำตกแต่ละชั้นกัน แล้วที่นี่เขาก็มีเรือคายักให้เช่าด้วย ที่ฉันบอกว่าได้เที่ยวสองจังหวัดก็คือตรงนี้เลยสะพานข้ามภาค เดินข้ามไปจากจังหวัดสระบุรีฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นจังหวัดนครราชสีมา
ใครอยากให้ธรรมชาติบำบัดต้องลองอันนี้เลยอาบปา
ที่นี่ก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติดงพญาเย็น ระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร ก็คือเดินไปก็จะผ่านน้ำตกชั้นต่างๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกฉันว่าชั้นที่สวยที่สุดก็คือชั้นที่สี่ ทางเดินไม่ชันนะเดินง่าย แต่ทำไมฉันเหนื่อย แต่พอเดินมาถึงชั้นที่สี่เออจุดเนี้ยเป็นจุดที่น่านั่งพักนั่งชิลแล้วก็เล่นน้ำมากเลย นี่ขนาดน้ำน้อยนะ ถ้าน้ำเยอะๆคงสวยมาก ใช้เวลาเดินเล่นแล้วก็เอาเท้าแช่น้ำตกสักพักก็เตรียมตัวกลับเพื่อให้ทันรถไฟรอบประมาณบ่ายสองครึ่ง เวลายังเหลือก็ขอแวะคาเฟ่ของอุทยานหน่อย อยู่ตรงทางเข้าติดกับจุดจำหน่ายตั๋วนั่นแหละ แล้วก็ต้องเสียเงินอีกหนึ่งร้อยเพื่อซื้อสมุดอุทยานใหม่เพราะอยากได้ลายเซ็นรูปสัตว์ขากลับก็เดินออกมาขึ้นสองแถวรอบบ่ายสองซึ่งท่ารถก็อยู่ตรงข้ามอุทยานนั่นแหละ จุดเดียวกับที่เราลงตอนขามา ขากลับฉันได้จองตั๋วจากแอป D-Ticket ไว้แล้วเพราะอยากนั่งริมหน้าต่าง
รถไฟมาถึงสถานีประมาณบ่ายสองสี่สิบแปด
กลับถึงรังสิตประมาณห้าโมงครึ่งจริงๆมวกเหล็กยังมีน้ำตกที่น่าไปกางเต็นท์นอนอีกจุดหนึ่งถ้าอยากให้ไปทำคลิปมารีวิวก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะจ๊ะ